สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์แล้วก็นักเทววิทยาได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ เป็นการโพสต์ภาพของคณะกรรมการของแอมเนสตี้ที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมืองโดยมีการระบุรายละเอียดแบบนี้บอกว่าหนึ่งในกรรมการของแอมเนสตี้ไทยแลนด์ที่แท้ก็เพื่อนจานิวเข้าใจเล่นกันนะไม่ด่าคำหยาบก็เก็บไว้เป็นข้อมูลให้ด็อกเตอร์เสกสกลจะได้จัดการเสียทีเดียวครับ วศินทร์พงษ์เก่าหนึ่งในคณะกรรมการแอมเนสตี้คือเพื่อนซี้ไผ่ดาวดินและเป็นกลุ่มดาวดินที่เชื่อมโยงอีสานเรคคอร์ดวนเวียนอยู่ในผู้คนเหล่านี้ด็อกเตอร์เสกสกลแรมโบ้จัดการด้วยณภัทร ณรังสียาขบวนการประชาธิปไตยใหม่ได้แก่รังสิมันต์โรมนางสาวชนกนันท์รวมทรัพย์นายกรกฎแสงเย็นพันธ์นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วนายณภัทร ณรังสียานายธีรชัยสารเจริญกิจถาวรนาย กรกนกคำตานายรัฐพลสุภโสพล นายปนศศรีโยธานายกันแสงทองนายณัชชากองอุดมนายอภิสิทธิ์ทรัพย์นภาพันธ์และนายประกรณ์อารีกุล นายณภัทร ณรังสียาหนึ่งในคณะกรรมการแอมเนสตี้ไทยแลนด์เพื่อนซี้รังสิมันต์โรมบันทึกประวัติศาสตร์บุคคลไม่ด่าหยาบ ไม่หยาบคายนะครับ นี่ฮะ คือทางด้าน คุณเทพมนตรีลิมปพยอมนั้นก็เอาภาพมาเปิดเผยนะครับว่าการเคลื่อนไหวของแอมเนสตี้โดยเฉพาะบรรดาผู้ที่ เป็นคณะกรรมการนั้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าแอมเนสตี้นั้น จะมีการออกมาบอกนะฮะว่า พวกเขาไม่ฝักใฝ่การเมืองแต่ภาพที่มันถูกแชร์กันออกมาและก็สิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมานั้นก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า แอมเนสตี้นั้น ได้เลือกเอาคนที่ไปเป็นคณะกรรมการนั้นเนี่ยก็เป็นพวกที่เคลื่อนไหวทางการเมืองเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงทางการเมืองโดยเฉพาะกลุ่มการเมืองที่เรียกกันว่ากลุ่มสามกีบแทบจะทั้งสิ้นดังนั้นเวลานี้แน่นอนครับ คนไทยนั้น ตื่นรู้แล้วในการที่จะจัดการกับองค์กรแห่งนี้ความเคลื่อนไหวต่างๆนั้น ก็เริ่มที่จะถูกขุดกันออกมาให้เห็นภาพชัดว่าองค์กรเหล่านี้ท้ายที่สุดแล้วเป็นองค์กรที่เข้ามาก่อตั้งมาจัดตั้งอยู่ในประเทศไทยเพื่อที่จะบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศและถ้าเป็นแบบนี้ถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะช่วยกันในการจัดการองค์กรแห่งนี้ให้พ้นไปจากผืนแผ่นดินไทยครับ